วันพันแมนฉบับอาจารย์วันไซตามะปะทะทัตสึมากิ การต่อสู้กันระหว่างฮีโร่ที่คิดว่าตัวเองแข็งแกร่งที่สุด กับฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดแต่ไม่มีใครรู้จัก หลังจากจบเรื่องราวศึกมนุษย์ประหลาดไซตามะสามารถจัดการกับกาโร่ได้ไซตามะก็ได้เลื่อนลำดับจากคลาส B กลายเป็นคลาส A บ้านของไซตามะนั้นพังไป แต่ไซตามะก็ได้บ้านหลังใหม่ที่อยู่ในสมาคมฮีโร่เพราะไซตามะได้เลื่อนขั้นเป็นคลาส A การต่อสู้อันดุเดือดณเมืองเซตทำให้บ้านของไซตามะนั้นพังไป แต่ตามความเป็นจริงแล้วคนที่ทำให้บ้านของไซตามะพังแบบละเอียดนั่นก็คือ เอาเป็นว่าเราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ แต่ด้วยความที่เป็นไซตามะเครื่องมือเครื่องใช้ที่เคยพังไปแล้วไซตามะก็ไม่ซื้อใหม่ ไซตามะได้กลับมาหาเครื่องใช้ในบ้านหลังเก่าที่มันกลายเป็นซากปรักหักพังไปแล้ว อันไหนใช้ได้ก็เอากลับ อันไหนใช้ไม่ได้ก็เอากลับ ในระหว่างนั้นไซตามะได้เจอกับมนุษย์ประหลาดอันสุดแสนจะน่ารักอย่างโพจิ และก็อสุจิดำที่เหลือรอดเพียงตัวเดียวเท่านั้น ไซตามะเข้าใจว่า 2 ตัวนี้เป็นสัตว์ แต่ก็ไม่ได้คิดที่จะนำ2ตัวนี้มาเลี้ยง เพราะด้วยความงกของไซตามะไม่ต้องการที่จะเสียเงินอะไรง่าย ๆ แต่สัตว์เลี้ยงทั้งสองตัวนี้ก็เดินตามไซตามะมาทำให้ไซตามะจำเป็นที่จะต้องนำไปเลี้ยงด้วย และ 2 ตัวนี้ก็ทำเรื่องวุ่นๆให้ไซตามะเข้าไปยังสมาคมฮีโร่ไม่ได้ เพราะว่ามันมีระบบรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดจากเมทัลไนท์และก็มีเมทัลไนท์จำนวนมากมายมหาศาลที่พร้อมที่จะทำลายมนุษย์ประหลาดตุ้มตุ้มตุ้มเมทัลไนท์เละลาบเป็นหน้ากองจากฝีมือไซตามะ เอาเป็นว่าเราข้ามเรื่องนี้ไป จากการย้ายบ้านเข้ามาอยู่ใหม่ทำให้ไซตามะเป็นสมาชิกใหม่ของหมู่บ้านสมาคมฮีโร่และเขาก็มีเพื่อนบ้าน แต่การพูดคุยกับเพื่อนบ้านของเขานั้นมันคุยไม่รู้เรื่อง ปกติไซตามะก็คุยกับใครไม่รู้เรื่องอยู่แล้วทำให้เพื่อนบ้านและไซตามะนั้นทะเลาะกัน จนเกิดการท้าทายและจะต่อสู้กันระหว่างฮีโร่ผมเองก็งงครับว่ามันมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร แต่เอาเป็นว่าไซตามะได้ศัตรูใหม่ การต่อสู้และการปะทะกันระหว่างไซตามะกับฟอร์เต้ฮีโร่คลาส A ฟอร์เต้ได้ใช้ความสามารถของตัวเอง ด้วยการต่อสู้อันพลิ้วไหวประดุจดั่งสายน้ำหลบหลีกอย่างดิจิตอลและการฟังเพลงประกอบการต่อสู้ฟอร์เต้นั้นฟังเพลงเสียงดังมาก ส่วนไซตามะก็เตือนฟอร์เต้บอกว่ามันมีอะไรอยู่ทางด้านหลังให้ฟอร์เต้รีบหลบแต่ฟอร์เต้ก็คิดว่าไซตามะนั้นกำลังท้าทายกับตัวเองอยู่ จนในที่สุดตูมฟอร์เต้สลบแน่นิ่งจากการโดนรถชน โดยที่ไซตามะทำหน้าเออไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ชนะแล้ว รถที่มาชนฟอร์เต้คือกลุ่มบิชชาร์ดผู้นำคือน้องฟุบุกิฮีโร่คลาส B ลำดับที่ 1 และฟุบุกิก็แนะนำไซตามะให้กับผู้คนรู้จักว่าไซตามะเป็นหนึ่งในหน่วยลับของกลุ่มบิชชาร์ดส่วนไซตามะก็ทำหน้าเอองงๆว่าไปเป็นกลุ่มนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่สุดท้ายไซตามะก็เดินตามฟุบุกิไปอยู่ดี ใครชวนไปไหนก็ไปแบบหน้าเอองงๆไม่รู้ว่าเขาชวนไปทำอะไรด้วยซ้ำไป พอถึงสถานที่ที่ฟูบุกิต้องการที่จะไป ฟูบุกิได้บอกกลุ่มที่เหลือให้รอและชวนไซตามะเข้าไปที่เอาไว้ขังมนุษย์ประหลาด และคนที่ฟูบุกิต้องการมาเจอนั่นคือไซโคสเพื่อนเก่าของเธอนั่นเอง แต่ณเวลานี้เธอหมดพลังไปแล้ว การที่ฟูบุกิมาหาเพื่อนเก่าในครั้งนี้ เธอมีจุดประสงค์ที่จะมาถามไซโคสว่าไซโคสใช้ความสามารถดวงตาที่ 3 มองเห็นอนาคตอะไร ในโลกอนาคตมันเกิดอะไรขึ้นทำไมไซโคสถึงเปลี่ยนไปได้ถึงขนาดนี้ แต่ก็ดูเหมือนว่าไซโคสไม่ตอบอะไรฟูบุกิเลย ส่วนทางด้านไซตามะก็ไม่ได้อยู่นิ่งๆ ยังพูดคุยกับไซโคสด้วยเช่นเดียวกันทำไมเธอมาทำลายบ้านของฉัน นี่ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอครับ ว่าคนทำลายบ้านของคุณไม่ใช่ไซโคสแต่เป็น เอาเป็นว่าเราข้ามเรื่องนี้ไปก่อนดีกว่าครับ ในระหว่างที่ทั้ง3คนพูดคุยกันอยู่ สิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้น ทัตสึมากิพี่สาวของฟูบุกิก็มายังสถานที่นี้ เธอนั้นได้ทราบว่าไซโคสถูกจับมาณที่นี้ เธอมีความแค้นกับไซโคสที่ไซโคสลอบทำร้ายเธอจนทำให้เธอนั้นบาดเจ็บ และทำให้เธออยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากในศึกสมาคมมนุษย์ประหลาด เธอต้องการที่จะมาเผด็จศึกและล้างแค้น แต่การเข้ามาของเธอก็ถูกขัดขวางด้วยฮีโร่กลุ่มบิชาร์ดแต่ก็ไม่มีอะไรที่ยากเย็นสำหรับเธอเลย เธอสามารถจัดการกับกลุ่มฮีโร่นี้ทั้งหมดอย่างง่ายดาย และการมาของทัตสึมากิก็ทำให้ฟูบุกิได้รับรู้ว่าพี่สาวของเธอได้มาณที่นี้แล้ว ฟูบุกิจำเป็นที่จะต้องพาไซโคสหนีในทันที เพราะว่าความสามารถของฟูบุกิไม่สามารถที่จะต้านทานพลังของพี่สาวของเธออย่างทัตสึมากิได้ ส่วนทางด้านไซตามะก็ทำหน้าเออเข้าใจว่าจะมีการต่อสู้กันเกิดขึ้น ฟูบุกิเลยบอกไซตามะไปว่าทัตสึมากินั้นแข็งแกร่งมาก เป็นไปไม่ได้ที่จะสามารถต่อกรกับเธอ สิ่งเดียวที่จะทำได้นั่นคือการหนีเท่านั้น แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้น ทัตสึมากิมาเร็วกว่าที่พวกเขาคาดคิดเอาไว้มาก เล่นแล้วเธอก็ลงมายังชั้นใต้ดินชั้นที่ 13 จุดที่ฟูบุกิและไซตามะไซโคสยืนอยู่ ในช่วงเวลาที่คนอื่นกำลังหวาดกลัวอยู่นั้น ไซตามะก็มีสีหน้าที่เข้มขรึงและก็พูดออกมาว่า เจ้าคนที่ทำลายบ้านของฉันกำลังจะมาสินะ ใช่แล้วครับ นี่ก็คือภาพของคนที่ทำลายบ้านของไซตามะแบบละเอียด เอาเป็นว่าเราข้ามเรื่องนี้ไปก่อนดีกว่า เมื่อทัตสึมากิมาถึงก็ทำการโจมตีใส่ไซโคสโดยทันที โดยที่ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเลยตูมแต่ไซโคสก็รอดชีวิตมาได้จากการช่วยเหลืออันรวดเร็วของไซตามะ ด้วยความเร็วจากการเคลื่อนที่ของไซตามะที่มีอย่างมหาศาลหน้าแต่เคลื่อนที่รวดเร็วเหนือกาลเวลา และในช่วงเวลาต่อมาฟูบุกิก็ใช้พลังจิตของตัวเองตรึงร่างของพี่สาวของเธอเอาไว้ และบอกไซตามะให้พาไซโคสหนีไป เพราะความสามารถของฟูบุกิสามารถตรึงร่างของทัตสึมากิได้เพียง10 วินาทีเท่านั้น แต่ในช่วงเวลาไม่นานทัตสึมากิก็สามารถแก้ไขพลังจิตของฟูบุกิได้อย่างง่ายดายเพียงชั่วพริบตาเท่านั้น และทั้งสองคนก็พูดคุยกันถึงเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา และสุดท้ายการต่อสู้กันระหว่างพี่น้องมันก็เกิดขึ้น การต่อสู้ด้วยพลังจิตสุดอลังการงานสร้างยิ่งใหญ่ตะการตา ส่งผลให้พื้นที่บริเวณนั้นได้รับความเสียหาย รวมไปถึงคุกใต้ดินชั้นอื่นๆด้วยทำให้มนุษย์ประหลาดที่ถูกขังเอาไว้ก็หลุดรอดออกมาได้เช่นเดียวกันจากการคุมขัง ส่วนพื้นที่ของสมาคมฮีโร่ก็ได้รับแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวในครั้งนี้ จนทำให้สมาคมฮีโร่ต้องส่งฮีโร่เข้าไปตรวจสอบ ส่วนทางด้านคุกใต้ดินก็มีเหล่ามนุษย์ประหลาดที่หลุดรอดออกมา ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติระดับเสือ ปีศาจพวกมันหลุดรอดและได้มาเจอกับไซตามะ สงสารมนุษย์ประหลาด การต่อสู้กันระหว่างพี่น้องยังเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ทัตสึมากิใช้พลังมากขึ้น แต่ในช่วงเวลานั้นเธอก็แอบแวบคิดไปถึงกาโร่มนุษย์ประหลาดที่ทำให้เธอรู้สึกว่ามีสิ่งมีชีวิตที่มีความสามารถเหนือเธออยู่ และตัวเสริมจากผมเองมีสิ่งมีชีวิตที่เหนือกว่ากาโร่อยู่ เอาเป็นว่าเราข้ามเรื่องนี้ไปก่อนครับ ในระหว่างที่สองพี่น้องต่อสู้กันอย่างดุเดือด ทางด้านไซตามะก็ต่อสู้กับมนุษย์ประหลาดแบบชิวๆ มนุษย์ประหลาดทำไมหน้าตาแปลกๆ เอาเป็นว่าเราข้ามเรื่องนี้ไปก่อนดีกว่า และก็มีมนุษย์ประหลาดจำนวนมากมายท้าทายไซตามะ บอกให้ไซตามะลงไปหาพวกมัน พวกมันจะได้จัดการกับไซตามะ และแล้วไซตามะก็โดดลงไป เอาเป็นว่าสงสารมนุษย์ประหลาด ทางด้านการต่อสู้กันระหว่างพี่น้องทัตสึมากิกำลังจะเผด็จศึกน้องสาวของเธอด้วยการใช้พลังที่มากขึ้น แต่การใช้พลังที่มากขึ้นนี้ก็ทำให้พื้นที่บริเวณที่อยู่ใกล้ๆได้รับความเสียหายด้วยเช่นเดียวกัน จนในที่สุดก็มีมือมือหนึ่งยื่นออกมาและจับแขนของทัตสึมากิเอาไว้อย่างแน่นทำให้พลังจิตของทัตสึมากิหยุดลง และบุคคลคนนั้นนั่นคือไซตามะทำให้ทัตสึมากิไม่พอใจในตัวของไซตามะอย่างมาก ทัตสึมากิพยายามใช้พลังจิตของตัวเองผลักร่างของไซตามะออกไป แต่ก็ดูเหมือนว่าร่างของไซตามะไม่ขยับแม้แต่นิดเดียว พลังของไซตามะมันมีมหาศาลต้านทานพลังจิตของทัตสึมากิอย่างง่ายดายหน้ายังเออเอองงงๆว่าทัตสึมากิทำอะไร เก่งเกินไซตามะ เมื่อทัตสึมากิทำอะไรไซตามะไม่ได้ ก็เลยถามไซตามะไปว่ารู้จักกับฟูบุกิด้วยเหรอ เป็นอะไรกับฟูบุกิทำไมถึงต้องมาช่วยฟูบุกิเอาไว้ด้วย ส่วนทางด้านไซตามะเมื่อได้ยินคำถามนั้นก็ตอบไปว่า ฉันก็เป็นแค่คนรู้จัก เมื่อฟูบุกิได้ยินคำนี้เข่าของเธอก็ทรุดลงด้วยคำตอบของไซตามะทำให้ทัตสึมากิเข้าใจว่าไซตามะมาหลอกน้องสาวของเธอ ทัตสึมากิรู้สึกโกรธมากและใช้พลังของเธอแบบเต็มที่จัดการกับไซตามะ หวังจะฆ่าไซตามะเพราะมาหลอกน้องสาวของเธอนั่นเอง แต่พลังจิตของทัตสึมากิก็สามารถทำอะไรไซตามะได้เพียงแค่นิดเดียวเท่านั้น ทัตสึมากิสัมผัสได้ถึงพลังอันมหาศาลของไซตามะ และในช่วงเวลานี้เธอก็รู้ว่าต้องใช้พลังพิเศษของเธอในการจัดการกับไซตามะ พลังที่เก็บซ่อนเอาไว้ เธอใช้ท่าไม้ตายจัดการกับไซตามะทำให้ไซตามะนั้นสั่นสะเทือนเล็กๆน้อยๆ และในช่วงเวลานี้ก็ทำให้ทัตสึมากิสัมผัสได้ว่าพลังจิตของเธอนั้นใช้กับคนที่แข็งแกร่งกว่าไม่ได้ และคนที่เป็นหนึ่งในนั้นนั่นคือ เจ้าหน้าเออเออที่อยู่ต่อหน้าของเธอนี่เอง ไซตามะยังจับมือของทัตสึมากิเอาไว้แน่น ส่วนเธอก็เริ่มใช้พลังมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อจะให้ไซตามะหลุดออกจากแขนของเธอ และความเสียหายจากพลังจิตของทัตสึมากิมันก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วไซตามะเลยดึงทัตสึมากิเข้ามาโอบกอดต่อหน้าฟูบุกิทำให้ฟูบุกินั้นหน้าซีด พอได้เห็นไซตามะกับพี่สาวของเธอโอบกอดกันต่อหน้า เมื่อไซตามะโอบกอดทัตสึมากิเอาไว้ ไซตามะก็กระโดดออกมาข้างนอกพร้อมกับมีคำพูดว่ามาทำกันข้างนอก เมื่อฟูบุกิได้ยินเสียงคำพูดของไซตามะนั้นก็เข่าทรุดลงมาอีกรอบหนึ่ง มันแปลกๆเนาะเรื่องเนี้ย เมื่อออกมาทำกันข้างนอก ทัตสึมากิก็ใช้พลังมากขึ้น เพื่อจะให้ไซตามะหลุดออกจากตัวของตัวเอง ไซตามะก็กอดเอาไว้แน่น การต่อสู้นั้นมันมีหลายท่าเอามากๆ ไม่ว่าจะเป็นท่ากอดท่าเหวี่ยงท่ามันแปลกๆเนาะเรื่องเนี้ย แต่ไซตามะก็ไม่ยอมปล่อยอยู่ดี ไซตามะบอกว่าถ้าหากปล่อยไปทัตสึมากิก็จะหนีไป ทัตสึมากิก็โกรธมากว่าเธอจะหนีทำไม จะหนีคนที่อ่อนแอกว่าเธอทำไม และในที่สุดไซตามะก็ปล่อยมือออกจากแขนของทัตสึมากิ ทัตสึมากิเริ่มโจมตีใส่ไซตามะด้วยความรุนแรง ดีดไปที่หน้าของไซตามะทำให้ไซตามะนั้นกระเด็นถอยหลังไปนิดนึง และหลังจากนั้นเธอก็เพิ่มความแรงของพลังจิตขึ้นมาเรื่อยๆ กลายเป็นพายุฮอร์นาโดฮอริเคน ความรุนแรงมันโคตรจะมหาศาลอลังการงานสร้าง เหนือจินตนาการกว่าที่จะบรรยายได้ การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดด้วยการโจมตีเพียงฝ่ายเดียวจากทัตสึมากิเท่านั้น แต่ไซตามะก็รับมือได้อย่างง่ายดายทุกดอกทุกจังหวะ จนทำให้ทัตสึมากิใช้รูปแบบการโจมตีแบบใหม่นั่นคือ พลังจิตหมัดตะปู10ดอกต่อเนื่อง ตุ้ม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 ผลักดันให้ไซตามะถอยหลังออกไปอย่างต่อเนื่อง ณ ตอนนี้เสื้อของไซตามะเพิ่งขาด มันเพิ่งจะขาด การต่อสู้กันระหว่างไซตามะและทัตสึมากิมันเป็นไปอย่างต่อเนื่อง จนในที่สุดไซตามะกับทัตสึมากิต่อสู้กันไปจนถึงโกดังร้างแห่งหนึ่ง และไซตามะก็ทำกำแพงของเขาพัง ณ เวลานั้นไซตามะก็ทำหน้าเออเอองงๆว่ากลุ่มเหล่านี้มันมาทำอะไรอยู่ที่นี่ และในจังหวะหนึ่งหัวหน้ากลุ่มของพวกเขาก็ตบหัวเม่งๆเปล่งประกายของพี่ไซตามะ สวยแล้วเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับตัวบั๊กเอาเป็นว่าหลังจากนั้นสภาพพวกเขาก็เป็นแบบนี้ครับ ส่วนการต่อสู้กันระหว่างทัตสึมากิกับไซตามะก็ยังไม่จบ แต่เป็นการต่อสู้ที่ทัตสึมากิจัดการกับไซตามะเพียงฝ่ายเดียวโดยที่ไซตามะไม่ตอบโต้อะไรเลย การต่อสู้ของทั้งสองคนมันทำให้เกิดความเสียหายต่อบริเวณที่ทั้งสองคนนั้นผ่านไป รวมไปถึงมนุษย์ประหลาดภัยพิบัติระดับมังกรอย่างเม่นก็โดนลูกหลงตายไปด้วยเช่นเดียวกันครับ เอาเป็นว่าภัยพิบัติระดับมังกรมันยังไม่น่ากลัวเท่ากับสองคนนี้ต่อสู้กันอีกนะ และในจังหวะที่เจ้าเม่นถูกจัดการก็ถูกจัดการต่อหน้าของกระบองเหล็กที่วิ่งมาไกลแสนไกลเพื่อจะมาจัดการกับเจ้าเม่นภัยพิบัติระดับมังกร เอาเป็นว่ากระบองเหล็กเดินกลับบ้านไปแบบงงๆ คือวิ่งข้ามเมืองมาอย่างเหน็ดเหนื่อย มาเพื่ออะไรกัน ในระหว่างนี้ไซตามะและทัตสึมากิก็หยุดพูดคุยกัน ไซตามะบอกว่ามาไกลแล้วนะ ส่วนทัตสึมากิก็บอกว่าเดี๋ยวพากลับไปเอง และภาพที่พวกเราได้เห็นนั่นก็คือทัตสึมากิพาไซตามะกลับเมือง และในช่วงเวลาที่ทัตสึมากิกำลังพาไซตามะกลับเมืองนั้น โซนิกความเร็วเสียงคู่แค้นของไซตามะก็ปรากฏตัวขึ้น และเริ่มการโจมตีใส่ไซตามะทันทีด้วยวิชาที่เขาไปแอบซุ่ม เพื่อจะสังหารไซตามะ แต่ก็ดูเหมือนว่าทัตสึมากิจะใช้พลังจิตของเธอ สะท้อนการโจมตีของโซนิกกลับคืนไป แต่โซนิกก็มั่นใจว่าสามารถหลบได้ แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้น โซนิกเหยียบขี้หมาแบบเต็มๆ และหลังจากนั้นโซนิกก็โดนโจมตีจากอาวุธลับของเขาเอง ตูม มาทำไม ทัตสึมากิได้โจมตีไซตามะมาถึงจุดจุดหนึ่งและไซตามะก็หยุดการโจมตีของทัตสึมากิเอาไว้ พร้อมกับพูดว่าหลังจากนี้ดีเลยเมื่ออยู่ในสถานที่นี้ไซตามะจะได้ไม่ออมมือกับทัตสึมากิทำให้ทัตสึมากิที่ได้ยินโกรธเอามากๆ ว่าไซตามะดูถูกเธอมาโดยตลอด และยังพูดขู่ไซตามะไปว่าถ้าเธอได้เอาจริงขึ้นมาแล้วก็ ส่วนทางด้านไซตามะก็บอกว่าก็เอาสิเธอเอาจริงได้เลย จนในที่สุดทัตสึมากิก็ใช้พลังของเธอแบบเต็มที่เต็มกำลัง ใช้พลังแบบเต็มที่เพื่อจะจัดการกับไซตามะที่ดูถูกเธอเอาไว้ ทัตสึมากิพยายามที่จะยกไซตามะขึ้น ส่วนไซตามะก็รู้สึกว่าตัวเองลอยได้ ดีใจเฉยเลย แต่ด้วยพลังที่แข็งแกร่งของไซตามะที่มันเกิน limit ของทัตสึมากิไปแล้ว ทัตสึมากิก็ยังทำอะไรไซตามะไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว รอยขีดข่วนก็ไม่มี บาดแผลก็ไม่มี ส่วนทางด้านทัตสึมากิที่ใช้พลังมากจนเกินไปทำให้อาการบาดเจ็บของเธอกำเริบอีกครั้งหนึ่ง ทัตสึมากิหยุดการโจมตีและเริ่มพูดคุยกับไซตามะทำไมนายถึงไม่ยอมโต้ตอบกับฉันเลย นายอยากจะทำอะไรกันแน่ ส่วนไซตามะก็ตอบไปว่า จู่ๆการที่เธอมาทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน นี่มันก็ไม่ใช่วิธีการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องเลยนะ ฉันรับการโจมตีของเธอไปเรื่อยๆ จนกว่าเธอจะเหนื่อย หลังจากนั้นฉันจะปล่อยให้ฟูบุกิจัดการเอง เมื่อสิ้นเสียงของไซตามะทำให้ทัตสึมากิรู้สึกโกรธขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งและก็ใช้พลังจิตแยกพื้นออกจากกันทำให้ไซตามะล่วงหล่นลงไปยังหุบเหว เมื่อไซตามะล่วงหล่นลงไปทัตสึมากิก็ใช้พลังจิตของเธอปิดรอยแยกนั้นเอาไว้ แต่ทัตสึมากิก็รู้ดีว่าการกระทำเพียงแค่นี้คงทำอะไรไซตามะไม่ได้ และแล้วทัตสึมากิก็ละเลิกจากการโจมตีใส่ไซตามะ และเธอก็เดินทางกลับ และก็สิ้นสุดการโจมตีการปะทะอันดุเดือดระหว่างไซตามะกับทัตสึมากิ ถึงแม้ว่าจะเป็นทัตสึมากิเองที่โจมตีไซตามะแต่เพียงฝ่ายเดียวก็ตาม ระหว่างทางที่เธอเดินทางกลับนั้นก็ได้เจอกับกลุ่มบิชาที่กำลังโกรธแค้นเธอ และกำลังจะทำร้ายเธอ เพราะว่าพลังของทัตสึมากิณตอนนี้มันหมดทำให้ง่ายต่อการจู่โจม แต่ในช่วงเวลาที่คับขันนั้นพระเอกก็มาไซตามะได้โผล่ออกมาและปกป้องทัตสึมากิเอาไว้ และเธอก็ลอยจากไป ต่อหน้าต่อตาของน้องสาวของเธอฟูบุกิ เมื่อทัตสึมากิลอยหายไป ฟูบุกิก็หันมาคุยกับไซตามะ แต่แล้วไซตามะก็หายไปเช่นเดียวกัน ภาพได้ตัดมาในช่วงสุดท้ายที่ทัตสึมากิลอยลงมายังพื้นดิน และแล้วก็ได้มีเสียงของใครบางคนถามเธอ เธอเกือบจะยืนไม่อยู่แล้วนะ กลับบ้านเองไหวหรือเปล่า ไซตามะมายืนอยู่ข้างหลังของเธอ ในช่วงเวลานี้ทัตสึมากิได้รับรู้แล้วว่าไซตามะมีความแข็งแกร่งมาก แต่ก็ยังปากดีพูดว่าถ้าหากเธอนั้นสภาพดี 100%เธอก็จะสามารถจัดการกับไซตามะได้เพียง 5 วินาทีเท่านั้น และทั้งสองคนก็เริ่มพูดคุยกันอยู่สักพักหนึ่ง และไม่นานหลังจากนั้นก็ทะเลาะกันตามภาษาไซตามะและทัตสึมากิ ปกติไซตามะก็คุยกับใครไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว และต้องมาคุยกับคนที่หัวร้อนอย่างทัตสึมากิ เอาเป็นว่ายิ่งทะเลาะกันมากกว่าเดิม จนในที่สุดทัตสึมากิก็ลอยจากไป และแล้วเรื่องราวการปะทะกันระหว่างไซตามะกับทัตสึมากิฉบับเนื้อเรื่องต้นฉบับนะครับ อันนี้เป็นของจริงนะ ที่อาจารย์วันผู้แต่งวันพันแมนเป็นคนวาดเองครับ แล้วก็แต่งเนื้อเรื่องเอง ส่วนในอนาคตในฉบับรีเมคจะมีเนื้อหาที่แตกต่างออกไปมากหรือเปล่า อันนี้ต้องมารอติดตามกันนะครับ แต่จนแล้วจนเล่าเนื้อเรื่องในส่วนนี้ก็จะเกิดขึ้นจริงครับ นั่นคือการปะทะกันระหว่างไซตามะกับทัตสึมากิ ผมเนี่ยจินตนาการภาพไม่ออกเลยครับ ว่าหากเป็นอาจารย์มุรตะวาดภาพและสร้างสรรค์ออกมาแล้ว มันจะดีงามขนาดไหน ตรงนี้อดใจรอไม่ไหวเลยครับ ใครที่ฟังมาถึงตอนนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะที่ให้กำลังใจกัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยล่ะ ถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไร พิมพ์คำว่าบวก หรือว่าคำว่ารักก็ได้ครับ แค่นี้ก็มีกำลังใจมากๆเลยนะ